อะไรนะ เต็มแล้วจ้า meeting เข้มมุกดาไวเวอร์เวอร์สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มีการประกาศ meeting โซ่เวรีครั้งแรกออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันแล้ว ชื่อ meeting นี้ชื่อว่า meeting คิดถึงโซ่เวรีจำนวนจำกัด 500 ท่านเท่านั้น หากใครอยากจองก็ต้องไลน์แอดมาที่niri slash ขีดล่างนะฮะ Official ย้ำว่าจำนวนจำกัด 500 ท่านเท่านั้น มูลค่าบัตร 500 บาทเท่านั้นเอง แต่ เต็มแล้วจ้าปัก โซเอาเนาะหากใครจองทันก็ยินดีด้วยจ้า ใครจองไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เนาะ meeting เขาจะเริ่มวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 เวลา 11 โมงนะฮะ จนถึง 4 โมงเย็น 16 นาฬิกาที่หอประชุม TOT แจ้งวัฒนธรรม มีที่จอดรถเพียบนะฮะ เคยไปมาแล้ว รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปบริจาคให้แก่โรงเรียนเด็กพิเศษ คุณพ่อเรจังหวัดชลบุรีนะครับ น่าอิจฉาคนที่ไปงานนี้จริงๆเลยนะ เพราะทุกคนจะได้เสื้อโซ่เวรีสุด exclusive ได้ร่วมถ่ายภาพกับพ่อจ๋าแม่จ๋าสุดอบอุ่น อาหาร box set เขาก็มีให้ น้ำหอม DOK แล้วก็นิริ hand spray ด้วยจ้า ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดต เราจะมาเก็บตกให้ฟังกันนะจ๊ะ เต็มแล้วจ้า เต็มแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า